64 65 66 67 68 69 70 72 73 74 75 76 77 78 79 80 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100พี่นับหนึ่งเลย34มือ 1หล่น 2 3 4 5 5แล้วนะ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ป่ะ 21 22 23 24 24 25 26 27 28 28แล้ว29 30อีก4มือพี่30แล้ว31 32 33อีกมือหนึ่งอีกมือเดียวก่อนพอก่อนพี่34วางเลย
ป้าจดไปเลย
134
ป้าจดไปเลยชั้น5 34มือ
พอก่อนพอก่อน 134
ชั้น5 134มือจดไปเลย
จดไว้เลข5เลข5ข้างหลัง
เลข5ต่อด้วยเลข5 ชั้น5 134 มือมันจะไม่หลงเข้าใจว่าเข้าใจไหม
เลข5 ข้างหลังเลยพี่ เขียนเลข5ไว้ข้างหลังวะเนี่ย134พี่
เข้าใจเนาะ
โอ้ยจะปล่อยทำไมเล่า
จะเพิ่งใส่เพราะหนูใส่เป็นชั้น
อ้าวบอกว่าอย่าใส่
เป็ดเอามาตวง
ใส่ไปตัวออกไปตัว
ตวงออก
ไม่เป็นไร
นี่นับหนึ่งแล้วนะ
หนึ่งนะได้หนึ่งมือแล้วพี่จดไว้
หนึ่งมือแล้ว ยากเย็นเลย
หนึ่งมือแล้วนะ
เขาก็เป็นชั้นไปอะ
สอง สองเลย สาม พี่ใส่มาเลย ใส่มาเลยขาดกี่ตัวเดี๋ยวค่อยนั่น สี่ขาดสอง สี่ขาดสองตัว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เม้งจับเป็ดสาวนะคะ จับเป็ดสาวอยู่นะคะ จับเป็ดสาวสวยๆนะคะส่งฟาร์มนะคะ ไม่รู้กล้องชัดหรือเปล่าคะคนดู ชัดไหมเอ่ยที่พี่เม้งถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยมันเบลอหรือมันชัดคะ เพราะไม่รู้นะคะว่าชัดหรือเบลอแต่ในกล้องเนี่ยมันชัด แต่ไม่รู้ที่ดูกันอยู่มันชัดหรือมันเบลอนะคะภาพนะคะ ใส่สองตัวสี่ ป้านี่มันออกนี่มันอะไรวะเนี่ย ผมไม่ใช่มั้ง ใส่มาสองตัว ตัว ใส่มาอีกตัวหนึ่ง สี่ใส่แล้วใส่แล้ว เอาตัวผู้ออกให้ด้วยเด้อ สี่แล้วนะพี่ สี่แล้ว ห้า หกเจ็ด แปดเอาแน่เอาแน่พี่ถูกแล้ว8 9ถูกแล้ว9แล้ว10
บ้านไม่รู้
11 12ตัวผู้ปะหัวเขียวนู่นนะ13 14ป้าตัวผู้ป้าตรงนั้นนะ15
หลุดดีจัง
16เอาไว้ข้างนอกเลย17 18 19 20 20 21 22 23 24 25 26 27